วันนี้ครับเรามาอยู่ที่ Cars ยี่สิบสี่ สาขาลาดกระบังครับ
ซึ่งที่นี่เขาเก็บรถมือสองไว้ในตึกจอดรถเป็นอย่างดี โดยที่นี่จะมีรถมากกว่า เก้าร้อย คัน เรียกว่ามีรถทุกแบบทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง สี่ ประตู รถเก๋ง ห้า ประตู อีโคคาร์ เอส ยู วี แล้วก็รถตู้
โดยทั่วไปเนี่ยซื้อรถมือสองจะเลือกมากไม่ค่อยได้
มันจะต้องมีแบบยอมกันบ้าง อยากได้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้แต่สีนี้ดันไม่มี อยากได้รุ่นย่อยตัวกลางภายในสีอ่อน แต่ก็ดันมีแต่ตัวท็อปภายในสีเข้ม แต่ที่นี่เรียกว่ามีครบแทบทุกรุ่นย่อย เอาดิเจ้าสีไหนล่ะเนี่ยฮะ มีเต็มเลยเนี่ยสี เรียกว่าครบจบในที่เดียว ที่นี่มีตึกจอดรถทั้งหมด สอง ตึก บนตึกแต่ละชั้นก็จะคละรถแต่ละประเภท เช่น ตรงนี้รวมพลซิตี้คาร์ ตรงนี้รวมพลกระบะ วัยรุ่นสร้างตัวถูกใจสิ่งนี้ แล้วสมมติเดินเดินอยู่แล้วชอบคันไหนก็บอกพนักงานแล้วเขาก็จะเตรียม clean รถทำความสะอาด แล้วก็นำรถลงมาจากตึกให้เราพร้อม test drive ได้ทันทีเลย หรือขี้เกียจเดินดูจะจิ้มรถในโทรศัพท์มือถือแล้วให้พี่พนักงานดูเขาก็จะไปเตรียมรถให้เราได้ถูกคันเรียกว่า service สุดๆไปเลย มาดูรถที่นี่สามารถเข้าไปดูในตัวตึกเก็บรถได้เลย หรือจะนั่งดูในห้องรับรองเย็นๆผ่านทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงก็ได้
ซื้อรถมือสองครบวงจร ตอบโจทย์ทุกความต้องการต้อง Cars ยี่สิบสี่